สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ วันแรกนะครับของการโอนเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับที่เราเข้าใจกันนะครับตั้งแต่เช้านะครับ แต่ทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับผู้ที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ นั้นนะครับ จากที่เรารายงานว่าจะมีการเรียงตามเลขประชาชนนะครับ ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าคนที่อยู่ในลำดับของเลขประชาชนที่ไม่ใช่ของวันนี้ ก็ได้รับเงินนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดหลังนะครับ ซึ่งเดิมนะครับเราก็เข้าใจตรงกันว่าจะมีการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดย สาม วันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ เดิมเราเข้าใจว่าจะเป็นของมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ก็ข้อเท็จจริงก็ปรากฏนะครับว่า วันนี้นะครับไม่ได้เรียงแบบนั้นเลยนะครับ ก็หลายท่านก็อาจจะ มีข้อสงสัยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ การได้รับเงินที่เร็วกว่ากำหนดก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ครับช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับคำตอบนะครับ โดยท่าน โฆษกประกันสังคมนะครับ ได้ออกรายการวิทยุของ เอ็ม คอท นะครับ ถึง การโอนเงินในวันนี้นะครับว่า มีการเปลี่ยนแผนนะครับ ก็เลยจะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังกันนะครับว่าการเปลี่ยนแผนนะครับ แผนใหม่จะเป็นอย่างไรในการโอนเงินหลังจากนี้นะครับ โดยสรุปนะครับ วันนี้นั้นนะครับจะมีการโอนเงินนะครับ ทั้งใน สิบสาม จังหวัดแรก และนะครับ สิบหก จังหวัดหลังบางส่วนด้วยนะครับ โดยใช้หลักการว่า ถ้าหากว่าสามารถโอนเงินให้ใครก่อนนะครับ ไม่ติดปัญหาอะไรก็พยายามจะโอนให้เสร็จภายใน สาม วันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ส่วน ยี่สิบเจ็ด ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยหลักก็คือว่านะครับ สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับ เป็นสมาชิกนะครับ มาตรา สี่สิบ อยู่ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา คือสมัครแล้วนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ สำหรับ สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่สมัครภายใน สามสิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคมสำหรับ สิบ จังหวัดแรกที่ สมัครแล้วมาจ่ายเงินภายในวันที่ สิบ สิงหา ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้ว สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ตัดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โดย สิบ จังหวัด ตัดว่าสมัครนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด และชำระภายในวันที่ สิบ สิงหานะครับ ก็จะมีการทยอยโอนเงิน ตามเลขบัตรประชาชนเหมือนกันครับ แต่ ท่านโฆษกแจ้งว่าไม่มีการตัดเป็นเลขแบบนั้นแล้วครับ เป็นการเรียงจากน้อยไปมาก นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าจะหยุดที่เลขไหนนะครับ ก็โอนไปเรื่อยๆ จนกว่า ที่ระบบในแต่ละวันจะรองรับได้นะครับ ซึ่งหากว่าใครโอนเงินไม่สำเร็จก็จะข้ามไป ก็ทำให้ลำดับหลังๆ ก็จะสามารถได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับ ส่วน สิบหก จังหวัดหลัง ก็เริ่มโอนเงินเช่นเดียวกันครับโดยเริ่มโอนเงินสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกอยู่ก่อนวันที่ สาม สิงหา หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่ามาตรา สี่สิบ นั้นตัดการเป็นสมาชิกเดิมที่วันที่ สาม สิงหา ฉะนั้นแล้ว สิบหก จังหวัดหลังที่เป็นสมาชิกมาตรา สี่สิบ อยู่ทันภายในวันที่ สาม สิงหา ก็จะทยอยได้รับการโอนเงินบางส่วนแล้วในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นคำตอบว่าทำไมนะครับวันนี้บางท่านที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดหลัง มาตรา สี่สิบ ก็ทยอยได้รับเงินเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้ววันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะทยอยได้รับเงินเรื่อยๆโดยตอนนี้เราอาจจะไม่มีหลักในการนับแล้วนะครับว่า จะเป็นการเรียงลำดับนะครับถึงเลขประชาชนที่ขึ้นต้นด้วยลำดับใดนะครับเพราะว่าใช้หลักว่า โอนให้ได้เร็วแล้วก็มากที่สุดนะครับ เท่าที่ระบบจะรองรับได้นั่นเอง นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับผู้ที่สมัคร สามบวกสิบหก จังหวัด นะครับที่จะสมัครวันนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการตัดว่าตั้งแต่ สี่ สิงหาถึง ยี่สิบสี่ สิงหาครับ สามบวกสิบหก จังหวัดที่เพิ่งจะสมัครใหม่ซึ่งวันนี้ตอนนี้นะครับภายในเที่ยงคืนนะใครยังสมัครทันนะครับก็จะอยู่ในขอบข่ายที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ด้วยนะครับ กลุ่มนี้ทั้งหมดครับ ท่านโฆษกประกันสังคมแจ้งว่าท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านสมัครชำระเงินแล้วท่านไปเช็คในระบบประกันสังคม จะยังขึ้นสถานะว่ารอการจ่ายเงินแม้ว่าท่านจะชำระเงินแล้วเพราะว่าประกันสังคมยังไม่ได้ประมวลผลเลยครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้าหากว่าท่านตรวจสอบสถานะจะขึ้นว่ายังไม่ได้ชำระเงินไม่ต้องตกใจและไปตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาก็ต้องยังไม่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ด้วยก็ยังไม่ต้องตกใจครับ กลุ่มสามบวกสิบหกจังหวัดนั้น ที่สมัครตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหานะครับ จะประมวลผลอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับและการจ่ายเงินเยียวยาก็ต้องเป็นอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับทุกท่านก็คงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับและก็นี่คือความคืบหน้านะครับหลังจากนี้ไปนะครับวันพรุ่งนี้กับวันมะรืน ทั้ง สิบสาม จังหวัดแรกและ สิบหก จังหวัดหลังนะครับก็จะทยอยได้รับเงินคู่ขนานกันไปเลยนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่า เมื่อวานนี้นะครับเป็นคิวของมาตรา สามสิบเก้า ใน สิบสาม จังหวัดแรกท่านโฆษกแจ้งปัญหามาครับว่า มีผู้ที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือผูกไม่ถูกต้องหรือบัญชีไม่ถูกต้องนะครับบัญชีมีปัญหา ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นแล้วปัญหา พร้อมเพย์นั้นเราควรจะเร่งตรวจสอบให้ดีนะครับว่า ทำให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงคิวรับเงินของเรานะครับว่าเราผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยหรือยังนะครับ และต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับ เลขประชาชน นะครับ และบัญชีนั้นต้องเป็นบัญชีที่เคลื่อนไหวอยู่และใช้งานอยู่นะครับบัญชีไม่ได้ถูกปิดนะครับก็ขอทุกท่านระมัดระวังเรื่องปัญหาพร้อมเพย์ด้วยนั่นเองนะครับและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับของค่ำของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับวันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็จะนำมาแจ้งในคลิปต่อไปนะครับ